เออ
นั่นเล่นจนเลิกแหละ
มึงเล่นมึงเล่นกี่ชั่วโมงแล้ว
กูเล่นมาแปดชั่วโมง
แค่แปด
เออแต่กูแต่แต่มึงดู
แต่มันมันนอนน้อย
มึงดูมึงดูสภาพกูที่เล่นสิบหกชั่วโมงเมื่อวานแล้วกูนอนหกโมงเช้ากูตื่นมาเที่ยงแล้วกูมาเล่นอีก
จอกว่ะ
เออมึงมึงกำลังขิงกับนี่แชมป์คาราบาว
ไม่คือคือคือกระจอกอ่ะถูกไม่กระจอกถูกแล้วก็กูไม่ไหวไงที่กูพูดอยู่นี่คือกูไม่ไหวไอ้สัตว์
เออกระจอก
ไม่ใช่กูไหวไอ้เหี้ยไม่คือคือกูอ่ะไม่ได้กระจอกหรอกกูอ่ะคนปกติไอ้เหี้ย
อ่ะมึงจะบอกพี่ว่าไม่ปกติอ่ะ
ใช่ไอ้เหี้ยใครเขาจะอดนอนสามสี่วัน
เฮ้ยเขา
พูดกับแชมป์คาราบาวอย่างเงี้ย
ไอ้โปมันจะหมายถึงว่าพี่แบบพิเศษกว่าคนอื่น
เออเออ
ก็นึกว่าจะบอกแบบไม่ดีอะไรเงี้ย
เอ้ยแง่ร้ายตลอดเลย
เออไม่พี่บอยมัน
มันพี่ไง
มันอคติมันอคติกับผมเนี่ยไม่ไม่เรื่องอะไรไม่ไหวแล้ว
คุยอะไรอ่ะ
ก็มาเนี่ยไอ้เหี้ย
ว่านะไอ้สัตว์ไม่ทันได้ออกจากโพชิงกิอ่ะมึงซัดกันตายห่ากันตั้งแต่ในเมืองแล้วไอ้เหี้ยกูเอ้ย
เดี๋ยวมึงเจอหมัดหยงชุนพับจี
อะไรเพ้ออะไรเกมอะไรเฮ้ย
อ่าลองเปล่าลองเปล่ากูมีด้วยหมัดหยงชุนพับจีอ่ะมี
อะไรอ่ะ
เอ้ยเออให้กูพูดเถอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูหลับ
หลงไหล
ไอ้เหี้ยคุยคนเดียวตั้งนานจะแค่
หลงเหล่า มังเลยส่งร้อยซอยเก๋หลงหักเป่า
เปิดยาก
วงเราครับผมวงเราครับผม
คนจะไปกินข้าวที่แมนยู
ตัดพังเลยว่ะโนด้า
ตัวแรกไม่ใช่เหรอพี่
อ๋อ
เฮ้ยไหนมึงบอกมึงทำปกป้องพี่กูไงเฮ้ย
เบรกล้อฟรีเลยนะเมื่อกี้
เออเบรกพี่กูล้อฟรีนะเออ อ๋อสัตว์
ที่แคมป์เขามีกฎปะวะไอเมย์อยู่
กดมีพี่มีมี
หมายถึงแบบว่า
กดเด็กอะนะ
ไม่ใช่
หมายถึงว่า ห้ามนอนเกินเวลานี้ห้ามอะไรอย่างเงี้ยมีปะ
มีพี่มีแต่แต่ว่ามันจะแบ่งเป็นช่วงๆแบบว่าช่วงแข่งกับช่วงที่ไม่มีแข่งกันมันจะไม่เหมือนกัน
อ๋อถ้าไม่มีแข่งอ่ะ
ถ้าไม่มีแข่งปกติเขาก็จะให้ตื่นไม่นอนนอนไม่เกินตีสองแล้วตื่นตอนเก้าโมงแล้วไปฟิตเนส
แล้วถ้ามีแข่งอ่ะ
ถ้ามีแข่งก็จะให้เล่นเยอะไม่ต้องไม่ต้องไปฟิตเนส ให้เล่นเยอะๆให้นอนแบบตื่นเที่ยงตื่นบ่ายได้อะไรเงี้ยพี่
ก็แบบมีแข่งหรือไม่มีแข่ง
ผม
หกเหมือนเดิม
ไม่ไม่รู้อ่ะพี่
มันยากเลย
มีในใจแล้วไอ้เหี้ยนี่มีในใจแล้วบอกเลย
<laughs>
ชอบมีแข่งเหรอครับแต่ถ้าไม่มีแข่งก็ดีกว่าครับสบายดี
เดี๋ยวอยู่ยาก แล้วก็มีกฎอีกข้อหนึ่งเลยข้อนี้สุดที่พีคสุดเลยคือห้ามเติม
ห้ามเติมเหรอ
ห้ามเติมห้ามเติมของเหรอ
ห้ามห้ามเติมห้ามเติมเน็ตที่เขาสมัครให้ไง
อ๋อ
ไม่เปลืองตังค์ใช้อ่ะ
อืมเป็นกูพกบ้องไปอยู่ด้วยบอกให้ เหลาเองพังใหม่กูเหลาใหม่ด้วยมาดิ เรียนเหลาไม้ไผ่มากูอะแบมบู
ไอ้มึงก็บอก
กูเรียนมาไง
หาย
อุ้ยไปกินถ้าโดน
มึงมีอะไรในใจกับกูมึงมาพูดสินี่วันยิงข้างๆกูนะแล้วมึงพูดให้หมดเลยนะทีเดียวกูจะรับฟัง
นี่ดีกว่า
ว้าว เอส แอล อาร์ ก็แม่นเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่เหรอพี่โฟมีเมียน้อยเหรอ เกิน
เคยมีเคยมีเคยมี
ไม่มีอะไรพูดมั้ง
พี่โฟแล้วพี่เราเราเรามีกฎป่ะพี่อ่ะ
ไม่มีมีได้แต่ห้ามให้รู้
ที่ว่ากฎที่บ้านแคมป์อ่ะนะ
เออ
เออ เออ
เออก็โดนแล้วทีนึงอ่ะถ้ามึงพูดอย่างนี้ก็โดนรอบที่สองอ่ะ
ไอ้กินมาร์คสี่ว่างเอาไว้เหี้ยกูไปแก้ตัวก่อน
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วพูดอะไร
ผมเก็บซีโฟ
ตอนเจอพี่โฟครั้งแรกผมนี่สุดยอดเลยนะ ผมเห็นลายสักพี่แล้วแบบเฮีย คนหรือหนังสือพิมพ์ เนี่ยพี่บอกมุกผมจะได้ปะ
อุ้ยพี่เบลขอบคุณมากครับ
มีการถามนะมุกผมจะได้ปะ
ไอ้น้องใจเย็นด้วย
บอยมึงขาดอะไรเปล่า
สวัสดีครับสำหรับเชล
ขาดแม็กดำกับ
นี่ไงกูดอกไว้ตรงนี้อ่ะ
ใช่เหรอมีเหรอ
ขาดท้ายสไน
มีสามอันกูเก็บมา
อะไร
ตอนที่เราไปแคมป์เขาเรียกตอนที่พี่พี่โฟกถอดเสื้อ
ตรงนี้
ทำไมวะ
เนี่ย
อะไร
เนี่ยไม่อาบน้ำเลย
บอยมันมีแม็กดำอยู่จริงๆไอ้เหี้ย เดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอาเอาเรื่อง
ไปไหนอะเพื่อน
อ่าไอ้สัตว์เน่เน่เน่อยู่ตรงกูอยู่ตรงกู กู save ตัวเองดิเหี้ยรออะไรอ่ะ
ได้หีที่หลอก
ไม่กูนึกว่ามึงแบบจะปิดเสียงคุยเล่นๆไปเรื่อยเปื่อยไง
อ๋อไม่
กูกะเอาเลยเมื่อกี้
ไอ้หวังร้ายหวังร้ายจูเนียร์หวังร้ายเว้ยเฮ้ยพวกเรา
เอาฮะเอาฮะ
สายสายที่นี่สาย
สายเหรอสายเหรอสายเหรอนวดเลย
ไม่ไม่สายครับไม่สาย
นวดสายอ่ะสายใช่ไหม
นั่นเอาหนึ่ง
สายใช่ไหมสายใช่ไหมสายใช่ไหม
เยอะบอยมึงไปเปิดให้มันจัดการกูเนี่ย
สายใช่ไหม เราสายเหรอ
ยาก็ไม่มี
มีใครไปไหมอาจารย์ใครไปไหม
ไม่ได้
อะไรอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
เออ
บุกล็อกบุกล็อก
ตามรถไม่ได้เหรอ ไอ้เฟิร์สเอมีเยอะป่ะขอหน่อยดิ
มีสอง
กูเหลือศูนย์แล้วเนี่ย
จิ๊กสองจิ๊กสองเฮ้ยเฮ้ยไอ้เป็ดดักไว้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 
ดักมันดักมัน
ไป
ผมจอดไหนผมจอดไหนผมจอดไหน
นี่ผมมีซีโฟว่ะ
มาเล่นแยกป่ะมาเล่นแยก
มันทำมันทำไงให้ยิงเพื่อนได้วะ
แยก
ไม่โอเค
ไอ้บอยไอ้ไอ้ไอยูลืมรถไอยูลืมรถไอยู
ตกใจเลย
มันมันยิงคนขับไปด้วยเหรอพี่
ได้ก็เมื่อกี้ไงที่ทำ
ก็ดูดิยิงได้ไหมเลย
ยิงยังไงวะพี่
กำลังทำทำไงก็กด ไอเนี่ยเรื่อยๆอ่ะให้มันแบบเรื่อยๆ
พี่เติมน้ำมันให้พี่เติมน้ำมัน
ลองลองลองขึ้นดิลองเป็นคนนั่งดิเมย์เดี๋ยวพี่ลองให้ดู
ไม่เอาเดี๋ยวผมผมนั่งนั่งหลังยังไงนะยังไงนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันโผล่มองเว้ยเป็ดโผล่มอง
ใครยิงมาใครยิงมา
ไม่ไม่ผมผม
บ้านนี้บ้านนี้โผล่มองกูโผล่มองกู
เวงเดี๋ยวกูเปิด
เออกูยิงกูยิงถังน้ำมันโผล่มองกูแล้ว
เอาสักกี่เม็ดน็อกเดียวเพื่อน
อุ้ยอะไรวะ
กดไรเดอร์กดไรเดอร์
กินไปก็ได้เพื่อนขอน็อก เฮ้ยมีเพื่อนมาเพิ่งมีเพื่อนมันเพิ่งมามันมาเติมกูเห็นรั้วบินกูเห็นรั้วบิน
คุณแปดปะจ๊ะ
มึงว่ามันอยู่กี่ตัววะ
สองตัวต่ำ
หมดแล้ว
อุ้ย
ยังต่ำคือสองแน่นอน
น่าจะเต็มที่
เพราะกูเห็นกูเห็นรั้วบินอ่ะ
เฟิร์สเอ็ดหมดแล้ว
เดี๋ยวถามน้องยูก็ได้น้องยู
เออหมดหมดยันนะกูจะแบนเดด
กี่ตัวน้องสองมีกี่ตัว
ผมกำลังสืบอยู่ผมกำลังสืบอยู่
หมดแล้วพี่ก็หมดไหม
เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่ผมมองไม่เห็นมองไม่เห็น
ไม่มีอยู่แล้ว
กูไม่
กูเสียว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงไหนพี่ตรงไหน
ไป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  ตรงไหน
กี่ตัวมันอยู่กี่ตัวๆเอาปะเอาปะเอาปะ
สองตัวต่ำ
อะไรอะไรอะไร
เจอกันเฟิร์สเจอกัน
เอาปะ
พี่มันรู้ตัวมันรู้ตัวพี่มันรู้ตัว
ใช่
เอาเรื่องเรื่องจะถึงแล้วเกมแป๊บนึง
อะไรโฟก อะไรโฟก
อ๋อเปล่านึกว่าจะอะไรไปช่วยไงเฮ้ย
ได้ไงนั่งแถววัด
เฮ้ยเฮียก๊อตมิโดล่าไอสัตว์
นึกว่าก๊อตแมวอะไรวะน่ามีโดล่า
ไอตัวไอนี่ไงศัตรูของก็อดซิลล่าไงพี่
อ๋อ
นั่นมันคิงโดล่าไอสัตว์โอ้โห
ไปเรื่อยเฮีย
โอ้ไปไกลซะด้วยเฮีย
ชื่อมันคล้ายๆกันไง
นั่นมันอาหารของโดเรมอนนั่นมันโดรายากิ
อะไร
ไปแล้วเหรอ
เฮ้ยไปบอยชนมาต่อดิบอยบอยชนมาต่อไอ้บอยชนกูน็อกไปเลยทุกคนจะได้เปลี่ยนเรื่องบอย ได้เฮ้ยไอ้บอยได้กู
เอาก็บอกว่าก็บอกว่ามีคนสองคน
ควยก็โดล่าโดล่ากูก็ไม่รู้เรื่องเฮ้ยเฮ้ยควยแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยตามกูมาตามกูมา
ตัวนะเขารู้ตัวนะเขาเยอะเขาเยอะ
เขาเยอะ
โอเค
รีบตามรีบมานะพี่โฟ
เออกู
เฮ้ยเกือบน้อยตัวหนึ่ง
กูชน
ตามได้ตามได้ตามได้อยู่บ้านตัวนี้ตัวนึง
ตามได้
บ้านระเบียงตัวหนึ่งบ้านระเบียงตัวหนึ่ง
อาจจะสองไอ้สองอาจจะสองไอ้ตองยังอยู่นี่อยู่เลยตองยัง
ตามเลย
สอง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 
บ้านระเบียงเจ็บบ้านระเบียงเจ็บเหลือบ้านระเบียงตัวท้าย
เฮ้ยหนีหนีหนีบอยหนี
หนีเอาหนี
เอาเฮ้ยใหญ่มาดิ
คนขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วเพื่อน
กลับมาไหม
ออกสายเกตาม
กลับมาอยู่
พี่มันอยู่ข้างหน้าเราเยอะพี่
ไอ้เกตกลับไป
เร็ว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 เดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ย
โอ้ยแม่ไม่น่ามาเลยไม่น่ามาเลย
เดี๋ยวไม่โกรธกันไอ้เหี้ย
ไม่น่ามาเลย
โอ้โห
บ้านเหลืองว่าบ้านเหลืองว่าบ้านมันเงียบมากเลยบ้านเหลืองอ่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
บ้านเหลือง
ซ้ายเหรอ
บ้านเจ็ด
เฮ้ยเจตี้ไอ้เหี้ยบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
เฟิร์สเดี๋ยวเฟิร์สเดี๋ยวปะ
นี่
ไม่มีเลย
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่พี่
ไอ้โฟมันมีกิฟแท่งปะ
มีคน
เก็บให้บอย
โอ้ยเหี้ยหัวเกรียนเชียนะมึง
ใส่
กูลังไปกูลังไปค่อยขอเฟิร์สเอ็ดดิ
ไอ้สัตว์เอ้ยตัดสต้องเรียนมาด้วยยู
เย็ดแม่
ไม่ยิงอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ว่าจ้า
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
ขอบคุณครับ
บอยกูดอกแท่งไว้
ได้ first aid มา
บันไดบันไดบันได
บางทีบางทีนะเตรียมรถไว้ติดติดรถไว้เดี๋ยวเขาตอนเขา move อะเขาไม่ move ทางพีเขาก็ move อย่างนี้เว้ยจะ move ออก
ขับมาส่งเอาหมวก
เฮ้ยเขาวิ่งข้ามถนนวิ่งข้ามถนนวิ่งข้ามถนน
นี่นี่กูมีอันหนึ่ง
โดนอันหนึ่ง
กูมีติดตัวอีกอันหนึ่ง
เฮ้ยเขา move แล้วเขา move แล้วใช่เปล่า
ใช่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 
พี่อ๋อ เอฟ สองสี่อ่ะ
เขา move ไปเมืองน้ำอ่ะ
เมื่อกี้ใครวะเนี่ย
มันยิงอะไรวะ
เย็ดแม่มึงกดไม่พักเลยเวน
กดอะไรแล้วพี่
ใครเอาไปอ่ะ
กดอะไรวะเนี่ย
เอาไม่ไหลไปนู่นอ่ะรถอ่ะ
มันเราต้องสวดเขาอ่ะพี่
เฮ้ยเขา move แล้วอ่ะโอ้กลับเลย
ทำเสียงหน่อยยังวะ
ไปแล้วไปหมดแล้ว
ก็ได้น้องชาย
ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
เปลี่ยนกรอก่อน
move ไปหมดแล้ว move ไปเมืองน้ำหมดแล้ว
ไปดิไปดิไปดิ
เฮ้ยเขาไปชนเขาไปบวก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 
ตรงไหนตรงไหน
เมืองน้ำไงบวกเมืองน้ำไงน่าซิกแซกอะเออซิกแซกอะ
บ้านเหลืองเหรอ
ตี้เดียวกันหรอคนละตี้เปล่า
ตีเดียวกันซิกแซกตีเดียวกัน
สวัสดีช็อกโก้
อายุ
ครับ
มันโบ
บ้านเหลือง
อ๋อเฮีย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 กูกูเอ๋ย
งงไปหมดแล้วเนี่ย
แล้วเราจะแล้วเราจะแล้วเราจะไปไหนวะเนี่ย
อันนี้เราไปไหนนะพี่
ไปบ้านเหลือง
บ้านเหลืองมีคนนะพี่
เอาเลยเดี๋ยวกูกลับมาให้มึงก่อนเดี๋ยวมึงตาย
บ้านเหลืองมีคนดิ
อุ้ยไอ้ตองอีกแล้ว
เฮ้ยกูโดนทีมช่วยด้วย
เอ้า
ไป
โดนทีมเข้ามาอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ววนกลับมาแล้ว
เฮ้ยมันไม่ทิ่มมันไม่ทิ่มมันอยู่เมืองน้ำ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 เขาอยู่
ไม่รู้เราเว้ยไม่รู้เราเว้ย
ไม่รู้เราว่าเราน่าจะเปิด
ข้ามมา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 
เราได้
นี่อยู่
โอ้กูดีนะกูขับรถฟรี
เฮ้ยไอ้ตองมันจะชาร์จไอ้ตองมันจะชาร์จพี่กินอ่ะไอ้ตองมันจะชาร์จพี่กินอ่ะ
เฮ้ย
ไปไหนมึงขับ
ไอ้ตองมันบอกว่าเหลือพี่เหลือตัวเดียวมันจะเอาพี่
มาสามสองตัว
พี่กินหนีพี่กินหนีพี่กินหนี
ไอ้
พี่กินหนี
โดนทีมได้เฮีย
เอ้าตัดมือกิน
กูตายกูตายอย่างงี้กูตายอย่างงี้กูตายกูตายกูเป็นเสียเกมก่อนเห็นไหมกูเป็นเสียเกมก่อนกูเป็นเสียเกมก่อน
รออยู่รออยู่รออยู่ไอ้เสียรออยู่
เป็นเสียเกม
นี่นี่เลยนี่เลย
ว่าเราเนี่ยเราฆ่าเขาได้เหรอพี่บอก
ได้ได้ได้มาสามเต็มเลยมาสามเต็มเลยมาสามเต็มเลย
เขาต้องวิ่งขึ้นมาให้เราฆ่าเอาไปกดปิดเสียงอีก
ไม่เห็นมึงต้องยิงเอง
โอ้โหไอ้ยู
ไม่เสียงเหรอวะไอ้โบ
ได้ยินได้ยินเห็นได้ยินแค่เสียงรถได้ยินแค่เสียงรถ
ตรงไหนตรงเป็ดก็มีเหรอ
เจอแล้วตรงรถ
มาขับเลยพี่กินมา
โอ้โหขับไล่เลย
กูโดนตาม
มาดิมาดิมาดิ
เจ้าดีทวง
รอแล้วกูรอฉกแล้วไอ้สัตว์
กินที่โกดังนี้ไปก่อนกินโกดังซ้ายมาร์คหก
อ๋อแป๊บนึงแป๊บนึงไอ้เหี้ย
อย่ามาที่พวกกูมาที่พวกกูมันเดี๋ยวคนรู้
เฮ้ย
เฮ้ยไปคนมีคนกิน
โอ้โหมึงจะพากูไปตายได้หน้าหี
ไอ้โบ
เออ
โอ้โห
ไอสัตว์ไปไปเรื่อยแล้วอุ้ยไอเป็ดนี่ ไป
ในหลุมยิงมึงในหลุมยิงมึง
ตายวันนี้ไอ้เหี้ย
เย็ดแม่หลุมนี้หลุมนี้หลุมนี้มาสาม
บ้านมีคนนะเป็ดเออ
ขับผ่านไปขับผ่านไปขับผ่านแบบ
ไม่โดนได้ไงไว้สัตว์
เมื่อกี้เขาผ่านแบบเฟกๆไว้เออ
เฮ้ยทำไมเขายิงอะไรกันวะน่ะ
เออ
อุ้ยกูขอโทษไอ้เหี้ย
ผ่านแบบเฟกๆให้กูเฟกไปไหนอะพี่
ไม่ก็อยู่แถวนั้นแหละแต่ไม่ใช่ว่าแถวพี่
นี่ไงนี่ไงโพไซดอนซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดเหรอ
พอพอพอไอ้สัตว์
กูจะตายทุกรอบ
บ้านนี้เป็นไงบ้างวะ
บ้านนี้มีพี่
มาสามเป็นไงบ้างวะมาสามเป็นไงบ้างวะ
ระเบียงสองตัวระเบียงสองตัวระเบียงสองตัวบ้านระเบียงสองตัว
โกดังมีสองตัวเหมือนกันนะ
โกดังกูยิงรวมไปหนึ่ง
กลางกลางวงไม่มีคนแบบ
เฮ้ยมาสามว่างนะไปเปล่า
เฮ้ยรออะไรอ่ะ
ดิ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 
เอาไปดิ
สามไม่
เอาไปไปมึงอย่าเพิ่งไป
เย็ดแม่เอ้ยรถกูไปได้สองคนอย่าเย็ดแม่เอ้ย
เข้ามาลึกแล้วถอย ตามวงเว้ย
ไปเร็ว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 
ไปพี่เดี๋ยวไม่ทัน
ไป
โอ้โหบักกี้ด้วยโอ้ไปด้วยยังไง
อุ้ย
รับด้วยรับด้วย
อุ้ยโอ้
รับไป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 
ทำไมทำไมกูโดนยิงอะไรเยอะแยะไปหมดเลยวะ
วิ่งไปวิ่งไป
แล้วกูทำไงเนี่ย กูไอ้บอย
อยู่มึงให้เป็ด
ไปรับเดี๋ยวไปรับ
เดี๋ยว
เดี๋ยววิ่งก็ได้พี่โป๊ไป
เออ
วิ่งไหม
เฮ้ยพี่ค้ำให้เพื่อนพี่ค้ำ
แล้วรถรถรถมีแค่ buggy คันเดียวไอ้เหี้ย
บ้านระเบียงโดนไปเม็ดนึง
วิ่งมันจะ work เอาไว้
มองให้บนเขาอะ
รับต้องรับให้ก่อนรับให้ก่อน
รับบอยกับรับบอยกับกิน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 เดี๋ยวค้ำให้ระเบียงอ่ะ
ไอ้ผมวิ่งได้ผมวิ่งได้ผมวิ่งถึงผมวิ่งถึงเดี๋ยววิ่งเข้าบ้านเลย
วิ่งมาหามึงบอย
อุ้ย
ได้อยู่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 เอาไม่ได้ไม่ได้
เจ็บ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 แป๊บนึงแล้วขอขอยาหนึ่งดอก แม่งเข้าหัวกูเลยสัตว์เอ้ยเฮ้ยแล้วรถรถรถเราอ่ะตรงเนี้ยตรงเนี้ยมีรถคันหนึ่งเป็ดมาร์คหก
ไม่เห็นมีเลย
อุ้ยโอ้โหเย็ดแม่ไหนคนค้ำระเบียงไงสัตว์
มันค้ำไม่ได้อะมันค้ำมันไหลกระบอกอะ
เอาไอ้เป็ดไอ้เป็ด
มันไหลกระบอกไป
ไอ้เป็ด
บอกไป
ไอ้เป็ด
กูจะได้ดักฆ่าไอ้สัตว์
ไอ้เป็ดใครรายต่อไป
รับพี่เป็ดรับพี่
ไอ้เหี้ยกินกูว่าไปเย็ดแม่เอ้ย
ใครใครรายต่อไปวะเพื่อน
ไม่รู้กูกูกูถึงแล้วไอ้เหี้ยกูเล่นกูเล่นสามอ่ะ
กูเห็นกูเห็นกูเห็นเวลามึงถามเอ้ยรับใครรับใครตายทุกคน ไม่รับพี่กี้ก่อนรับพี่กี้ก่อนพี่กี้ตายรับพี่บอยพี่บอยตายโอ้โห ไอ้เหี้ยของ
กินมึงหลังเข้าเหรอ
ป่าโดนนะยิงแหละพี่โดนยิงมาสองสามก็บอก
โอ้ยเย็ดแม่จูริโอไอ้สัตว์
เฮ้ยไม่ช่วยกูขำไว้บอกไอ้บอกไม่ช่วยกูขำบ่อยมึงดูดิ
ประเด็นเนี่ยตรงนี้มีรถนี่พี่
เออก็กูบอกแล้วตรงนี้มีรถคันนึง
อ้าวสองคนแล้วเหรอเหรอเหรอพี่บล็อกเหรอ
อะไรอะไร
มีรถเหรอ
ขำไม่รู้ ขำไกลอยู่
เออหมื่นที่ผาย รถมา มาซ้าย รถบ้าน
มาฝั่งนู้น
เออตรงนี้กูเก็บ
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งเต็มเลย
กูกูไหว
ไอเป็ดกูว่ากูว่าตีตีพวกไอตอง
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ว่ากูไหวทั้งนั้นอ่ะ
ใช่ปะใส่ชูคุกกี้อ่ะกูเห็นมันใส่ชูคุกกี้อ่ะ
มาดิ
แต่บ้านก็มีตัวหนึ่งพี่
มีสามตัวทั้งหมดที่กูเห็น
เติมดีกว่าเติมดีกว่า
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
กูเห็นสาม กูเห็นสามตัวเลยเว้ย มาละ
เราเอาจบได้ผมมี ซี โฟ นะผมแปะบ้านเขาได้เลยนะ
เออไปแปะบ้านแปะบ้านเอา ซี โฟ แปะบ้านแล้ววิ่งหนีไป
หินตัวนึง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 
เดี๋ยวผมเอา ซี โฟ แปะแล้วพี่ล็อกไว้เดี๋ยวผมวิ่งกลับ
ใช่หินมาสาม
มาสามเหรอเดี๋ยวผมแปะบ้านมันเลย
เออ
เออ
แปะบ้านหรือแปะหิน
กูอยู่เนินหน้าแล้ว
มึงมึงวิ่งเข้าบ้านสีแดงไปแปะข้างในบ้านแล้ววิ่งออกมา
โอ้มันมีคนนะดิ
เออข้างหน้ามีคน
แล้วก่อนเราได้ก่อนเราได้ก่อนเราได้
เนี่ยไปแปะบ้านใครทำเพื่อนกู
ไปแปะบ้านขวาได้ปะบ้านขวา
เดี๋ยวพี่โฟกคำให้
พี่โดนโดนยิงพี่โดนยิงถอยก่อน มันไม่สวยว่ะพี่
รีทรีตรีทรีตเจ้ากู
ไม่สวย
อะไรสายไหลไปแล้วไปหมดแล้ว
ผมอยากปักผมอยากปัก ซี โฟ ไว้
นะกดแบบก่อน
ถ้าผมวิ่งวิ่งไปแปะ ซี โฟ แล้วผมวิ่งกลับจะได้วะ
เฮ้ยของของแบบนี้มันต้องลอง ไม่ลองไม่รู้ของแบบนี้ต้องลองต้องลอง
มึงวิ่งมึงวิ่งเข้าหมู่บ้านกลางยอมตายแล้วเดี๋ยวให้เพื่อนหลอกดักเอาให้หมด
เออมึงมึงแปะแบบว่ามึงมึงแปะ ซี โฟ ที่รถ
งั้นพี่โฟกร้อยผมนะพี่โฟก
แปะ ซี โฟ ที่รถมึงอ่ะ
เอาอีกแล้วเหรอจัดไปดิ
พี่โฟกล็อกพี่โฟกล็อก
แล้วมึงก็ขับที่
นี่เดี๋ยวผมแปะ ซี โฟ บ้านนี้เดี๋ยวผมแปะ ซี โฟ บ้านนี้แล้วผมกลับ
ได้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 
มันคิดว่าเรากลับหมดแล้ว
กูดูข้างหลังดีกว่า
ถ้ามันหนีจะหนีไปไหนวะ
มันก็มี
มันจะไม่ได้ยินเสียง
อยู่ไหม
ปิ๊บป่ะหรือให้กูสโมกไหม
ไอ้พี่มันอยู่ขวาบ้านอยู่ขวาบ้านมันอยู่ขวาบ้าน
เออแปะแปะแปะ
ไปแล้ว
ถอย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 
ถอย
มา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 
มีใครล็อกไม่ได้
ผมเน็ตเน็ตกบเสียง
เออเดี๋ยว
สรุป
เน็ตกบเสียง
ไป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 
เฮ้ยไม่ใครน้องเหรอโอ้ย มันรู้ทันเหรอ
บอกในเกมดิ
รู้ทันเหรอ
มาดิบ้านกูเยอะแยะ
เป็น ซี โฟ ดูเบาๆวะ
มีรถกำลังมาหาเราพี่กลางทุ่ง
ไหนบอกว่ามึงเยอะแยะ
นี่บ้านกูบนบ้านกูจากตรงกูเลยตรงกูเลยเพื่อน
เฮ้ยมาตันกันมาตันกัน
มันเหลือคนเดียวแล้ว
เป็ดมันจะมาชนเรามันจะมาชนเราไอเนี่ยตัวเดียวเนี่ย
ตัวเดียว
เออ
สัตว์เอ้ย
เรียบร้อย
แต่กระสุนในเค้กว่า
ชั้นสองชั้นสอง ห้องห้องห้องในมีสามสิบนัด
มึงยิงกูอีกแล้ว
โอ้สามสิบนัดแล้วมึงบอกเยอะแยะ
กูก็มีแค่นี้แหละเพื่อน มึงเอาอะไรอะกูวะ มึงอยากได้อะไรมึงบอกกูดิ
มียี่สิบทับเก้าสิบแนวกระสุนในเค้กมาดิ
ไปนี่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 
แป๊บสอง
มึงตัดยางที่โบบ้านนั้นอะ
ตัดไปแล้ว
มันมี buggy คันข้างหลัง
buggy ไม่เห็นโอ้ย จะซัดกู
buggy อยู่หลังบ้าน buggy อยู่หลังบ้านไม่ได้ตัดไม่ได้
ข้างหน้ามันตีกันว่ะ
ไปพี่ไป
สายแจมแล้ว รถมารถมา
ที่บ้านมันที่บ้านมันที่บ้านมัน ทิมกันทิมกันมาสามตีกันมาสามตีกัน
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ เราต้องการทรัพยากรเพิ่ม
ใช่ครับใช่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ยซีโฟแล้วนะ
ซีโฟ เอากออีดาวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊บเลย
เฮ้ยในทุ่งมีคน
สามตัวอยู่หน้าบ้านขับรถออกตัว
โอ้ยไม่น้อง
โอ้ย
เฮ้ยในทุ่งยิง
หลังยิงในทุ่งในทุ่งในทุ่ง
ทุ่งน็อกตัวหนึ่ง
สองอีกทุ่งอีกทุ่งอีก
น็อกสองทุ่งน็อกสองทุ่งน็อกสอง
ผมเอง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 
ทุ่งน็อกสองแล้ว
แสดงจะมากผมแสดงจะมาก
ยิงไอ้ทุ่งให้ผมนะ
เออเดี๋ยวยิงในทุ่งให้ ไม่มีใครผ่านไปหามึงได้
ทุ่งหมดทุ่งหมดทุ่งหมด
เกเอาดิเอาดิเอาบ้านบ้าน
เฮ้ยมามาเคมาเทบ้านดีกว่าพี่
ยับน็อกยับ
เฮ้ยมันขับหนีมันขับหนีตัวนึงขับหนีตัวนึง
เฮ้ยเราเทบ้านก่อนพี่โป๊
ได้ ในบ้านก่อนในบ้านก่อน
บ้านบวกกันยับบ้านบวกกันยับ
ไอ้สัตว์
บ้านบวกกันยับ
ไปไปแล้วเว้ยแม่ เฮ้ยไปแล้วเว้ยกูกู ไปเว้ยกูเว้ย
พี่คนฮัลโหลเดินขวาพี่คนที่ตรงแต่ผม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแฟนมา
ไหนวะอยู่ไหนวะเนี่ย
หน้าบ้าน
เฮ้ยตามเว้ยตามหมดเว้ยตามเว้ย วงกันหมด
ในบ้านที่ในบ้านในบ้าน
มาแดงใช่ไหมมาแดง
ตายตายหมดตายหมด
เฮ้ยหลุมหนีไปสอง
เฮ้ยวงวงวงเราวงเรา
หลุมนี้หนีไปสองตัวหนีไปสองตัว
วงว่าเราเฮ้ยกลับไปบ้านเราเงินเร็ว
เออบ้านเราได้อยู่บ้านเรา
เราเรียนเราน่าอยู่
ที่อะไรวะเนี่ย
ไม่ชอบขี้หน้าพี่โฟกเลยว่ะ
เอ้ากูทำอะไรอ่ะกูดอกกระสุนนี้เคยให้นะ
มีซีโฟอีกแล้ว
กูทำอะไรพี่
จริง
เฮ้ยอยู่มาสามเอาปะเนี่ยสองตัวเนี่ย
เฮ้ยเอาอะไรดูวงบ้านเราดิกูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ใจเย็นใจเย็นแค่เสนอทางเลือก
แล้วบ้านที่นี่มันมาหรือยังวะ
แค่เสนอทางเลือก
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่บ้าพี่เอาไปดับก่อน
มันน่าจะเก็บ
แล้วบ้านเรานี่ปล่อยไปเลยเหรอพี่บ้านเราไม่เล่นแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยอ๋อมอไซค์เป็ด
เฮ้ยสองสองก็ได้มั้งเฮ้ยอยู่กับพี่ดีกว่ารักเฮ้ยเออสองสองสอง
เฮ้ยสโมก เฮ้ยห้องน้ำไอ้ตัวติดบั๊กอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยภาษาอยู่
จะไม่ออก
ห้องน้ำ
เออกูเจาะยางมันไปอ่ะ
มาหนึ่งต้องออกมาหนึ่งต้องออกมาหนึ่งต้องออก
ทำมาเทียบ
เออกูพยายามดูอยู่
วากันด้าวะเนี่ยทำไมจังอะ
ขวาไปยิงผมขวาไปยิงผม เขาจะเดินไปทางเราอ่ะ
ชอบเลยเนี่ย
เก็บไปด้วยจอดจอดจอด
เจ็บนะ
ตอนไหนอ่ะตอนไหนอ่ะอ๋อเห็นแล้ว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 
เป็ดตรงรถตรงตรงรถดาเซีย ตัวหนึ่งตัวหนึ่งเห็นปะเนี่ยวิ่งกำลังกำลังจะวิ่งขึ้นเขาเนี่ยตรงดาเซียนั่นน่ะ
ไม่เห็นนะอ๋อโอเคเห็นดาเซียแล้วเห็นดาเซียแล้วเห็นดาเซียแล้วเห็นแล้วแล้ว
มันเอา
ยิงยิงล้อมึงยิงล้อก่อนไหม
ไอ้โบ
ยิงล้อก่อนไหม
ไอ้โบดูดิไอ้โบดูดิ
เอ้ยแป๊บนึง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 
อยู่เอ้ยเมย์ขวา
อ่ะอ่ะกูดูอยู่กูดูอยู่กูดูอยู่
มึงต่อยาไม่ได้บอกว่ามันไม่
โอ้นัดนึง
มันอยู่ในหลุมนะพี่
หลังรถอยู่หลังรถขึ้นรถสองนัดโดนสองนัดแล้ว
ไอ้แดงโว้ยเริ่มแล้ว
ไม่ยอมเจาะยาง
มันโดนไปสองนัดแล้วมันโดนไปสองนัดแล้วเป็ดไอ้ตัวขับรถอ่ะ
ต้นไม้ซ้ายอ่ะยี่เป็ดมาไหนแล้วเนี่ย
โอ้ย
อ้าว
เฮ้ยยังเจ็บเลยเอ็ดดี้ไอ้นี่โคตรมากเลย
ไอ้สามสามสามอย่าให้คิวของคนอื่น โอ้ย
ตัดบทกูชิบหาย
สัตว์เอ้
บทเพกูกำลังมาเลยเมื่อกี้
วงเราได้ตรงไหนต่อเนี่ย
ตอนแรกกูให้เป็ดเจอตัวไอ้โบ
ไปห้องน้ำไม่ได้
ไอ้ตรงไอ้ตรงไอ้ตรงสโมกมีบอลเลยเดี๋ยวไปฆ่าได้ก่อนสวยกูจะเนียนเข้าไปสโมกก็หน่อย
เรามีรถเหลือพี่เดี๋ยวผมไป
ห้องน้ำมีปะวะ ใช่เย็ดแม่
มักสามหมดเหรอ
ไปอย่างเท่มาเคลียร์นะ
ห้องน้ำสองตัว เมย์ห้องน้ำมักมักห้องน้ำมักห้าครับห้องน้ำมักห้า
มักห้ามักมักหนึ่งเคลียร์ใช่ไหมผมไป
ได้
อ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งกับสามเคลียร์หนึ่งกับหนึ่งกับสามเคลียร์
เมื่อกี้นี่ไม่
เออไม่มีเนตว่ะ
แล้วพี่มันไปไงอ่ะ
ไปด้วยดิ
ไอ้ผมมึงรอบมึงรอบไปสังหารบุรีรัมย์ดิ
ตรงไหนมันอยู่ไหน
อยู่นี่ไงมันอยู่แถวตรงนี้อยู่แถวนี้
โอเค ไปเลยไปเลยเลยเดี๋ยวพี่อยู่แถวนี้คนเดียว
มีซีโฟว่ะ
เอาอีกแล้วเหรอเอาโกยดับ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาไปดับบุ้มใส่บุรีรัมย์
มึงมึงแปะแปะรถแล้ว
ไอเลิฟเอสมา เอาหรือเปล่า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 
เออ เออ
เอาดิโฟกมันเจ็บสัตว์เลยโฟก
เออ ไอ้ห้องน้ำเคลียร์แล้วห้องน้ำเคลียร์แล้วห้องน้ำเคลียร์แล้วไปทิมไปทิมไปทิม
เฮ้ยห้องน้ำจ้าห้องน้ำจ้า
ไอ้พวกมันน็อกไอ้
เฮ้ยฟังไม่รู้เรื่องยัดแม่อยู่ไหนเนี่ย
พูดเหี้ยอะไร
พูดอะไรวะ
หลังห้องน้ำหลังห้องน้ำ
โอเคโอเค
น้องอยู่สอง
โอเคโอเคโอเค
เอาน้ำ
เออรู้แล้ว
เอาดิเอาดิ
ไหนวะ
มันโดนซ้ำ
หมดแล้วหมดแล้วเดินเออ
เอ ออะไร
พี่โป๊ตรงไหนก็
พี่ระวังห้องน้ำยิงพี่โฟกพี่โฟกระวังห้องน้ำยิงนะพี่
โอเคเห็นแม่กลับก่อน แหวกูฟังไม่รู้เรื่องเลยแกแม่มันฟังไม่รู้
โอ้โห
มึงปุยบาดีกว่าว่ะข้างหน้า มันไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ โอ้ อะไรถือว่าตับไปหนึ่งได้อยู่ไอ้บอปากด้วยบอ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยผมตีโฟไม่ได้ใช้
อย่าอย่าอย่า
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น
ไอ้ปูน็อกไอ้ปูน็อก
ทำอะไรหมู
ไอ้ซ้ายนี่มันไม่ใช่บุรีรัมย์กูจะบุรีรัมย์
รู้เออมันก็วิ่งเข้าไปฆ่ามันดิ
ยิงฟรีเลยเขาวิ่งมาเนี่ย
อ้าว
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่บังอะไรวะตัวนี้บังอะไรวะ
โอ้ยได้โฟมไม่น็อกนะไอสัตว์
โคตรเซ็งเลยพี่บอกเคยเฮ้ยไม่ใช่พี่โฟเคยทำอะไรให้ผมภูมิใจบ้างปะวะ
พี่อีกแล้วเหรอ พี่ขอโทษนะพี่พี่แยกประสาทการฟังไม่ออกไม่ใช่
แม่กูไม่รู้จะฟังใครเหมือนกันเมื่อกี้